พิจารณาตัวเองด้วย เจ้าโชคดีแค่ไหนวันนี้ ถ้าข้าไม่อยู่ด้วย เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในที่แบบนี้หรอก
อย่างที่คาด ข้าไม่บอกนางดีกว่า ที่ข้าเคยมาที่นี่
โอ้ นายน้อยทั้งสอง ท่านต้องการผู้หญิงแบบไหนมาบริการท่าน เราไม่ต้องการผู้หญิง เอาชายอย่างดีมาให้เราสักสองสามเหยื่อ นายน้อยทั้งสอง ต้องมาที่นี่ เพื่อฟังเสียงบรรเลงจะเข้ของแม่นางหยุนหลิงสินะ ไม่ต้องห่วง แม่นางหยุนหลิงจะทำการแสดง ให้นายน้อยทุกท่านรับชมในอีกหนึ่งชั่วโมง
ทำไมหยุนหลิงยังไม่มาอีก เร็วเข้า รีบพานางมาที่นี่ เพื่อทำการแสดง เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา หืม
นายน้อย ท่านรออีกสักชั่วโมงนะ ก่อนแม่นางหยุนหลิงจะเริ่มทำการแสดง
เจ้าจะให้ข้ารออีกนานแค่ไหน หรือเจ้ากำลังดูถูกที่ข้ายังเปย์ไม่พอ พาแม่นางหยุนหลิงออกมา ถ้าข้าถูกใจนาง และนางใช้เวลากับข้าทั้งคืน ข้าจะให้รางวัลนางเป็นเงินห้าหมื่นตำลึงทอง
ห้าหมื่นตำลึงทอง คนเหล่านี้มาจากไหนกัน พวกเขาพยายามโชว์ป๋า
เขาดูเหมือนจะเป็นคนของตระกูลหยาน หนึ่งในสามตระกูลใหญ่ ของอาณาจักรเทียนฮง
โอ้ มีคนกล่าวไว้ว่า เขาคือหยานกง เป็นสมาชิกคนสำคัญในการรับสืบทอดมรดก มันหมายความว่า เขาจะเป็นประมุขคนต่อไป ตระกูลหยาน มีอิทธิพลอย่างมาก ภายในอาณาจักรเทียนฮง และมีสินทรัพย์มากมาย ผู้สืบทอดโดยตรงร่ำรวยอย่างไม่น่าเชื่อ
เรือนเจียหยูเจอเสียเข้าให้แล้ววันนี้ แม่นางหยุนหลิงอาจจะไม่เห็นด้วย ไม่ว่าจะบริสุทธิ์แค่ไหน ด้วยสิ่งล่อใจระดับนั้น ก็ไม่มีใครรับมือได้หรอก
นายน้อยทั้งสาม แม่นางหยุดหลิงขายศิลปะ ไม่ได้ขายเรือนร่างของนาง นางจะมาถึงในอีกหนึ่งชั่วโมง โปรดรอสักครู่
ท่านหมายความว่าไงมาดาม
ใจเย็นก่อนนะคะ นายน้อย เราไม่ได้ดูถูกว่าท่านมีเงินไม่พอ แต่นี่เป็นกฎของเรือนเจอยู่ของเรา
โอหังยิ่งนัก เจ้าเป็นใคร เจ้ากล้ายื่นมือมายุ่ง ในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับเจ้างั้นหรือ
ข้า หูหยันหัว จากตระกูลหู ไอเด็กเหลือขอ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะมาทำกลางได้ เหยียดหยามแม่นามอยู่หลิง อภัยให้ไม่ได้
โอ้นั่น หูหยานฮั่ว คนจากตระกูลหูหยานหรอ
ชิ เขานี่ เพย์บอยที่ชอบแอบมองผู้หญิงอาบน้ำตอนที่ข้ายังเด็ก แต่เขาดูหน่วยก้านดีกว่าหูหยานจั่ว
คิดว่าข้าสนหรอว่าเขาเป็นใคร อาณาจักรเจ้าของเจ้า เป็นเพียงแค่แจกัน ถ้าเทียบกับอาณาจักรเทียนหงของเรา เจ้าคิดงั้นเหรอว่าแปดตระกูลชนชั้นสูงนั้นยิ่งใหญ่แล้ว ชนชั้นสูงของอาณาจักรเจ้าเหมือนกับกบในบ่อน้ำ เจ้ายังกล้าพูดว่าข้าหยิ่งผยองอีกงั้นหรอ ข้าจะเหยียดหยามนางแล้วไง ข้าจะเปลื้องผ้านางในที่สาธารณะด้วย ข้าไม่เคยให้ความเคารพแก่ผู้หญิงขายบริการ
นายน้อยหูหยานพ่ายแพ้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว แต่การบ่มเพาะของเขาอยู่ในระดับหกดินแดนสวรรค์ขั้นปลายแล้วนะ
มีใครในนี้ไม่พอใจอีกไหม ข้าคิดว่าอาณาจักรเจ้ามีคนที่มีความสามารถ กลายเป็นว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นแค่ขยะที่ใช้ไม่ได้ นี่หรอที่พวกเจ้าเรียกว่าอัจฉริยะ ข้าอยู่ในระดับหกดินแดนสวรรค์ตั้งแต่อายุสิบปี ข้าจะบอกอะไรให้พวกเจ้าฟัง นายน้อยผู้นี้มาที่นี่เพื่อเหยียบย่ำผู้ที่ถูกเรียกว่าอัจฉริยะทั้งหมดของอาณาจักรเจ้าให้อยู่ใต้แทบเท้า ถ้าเจ้าไม่มีความสามารถ รีบยอมแพ้ และอย่ามายืนขวางหูขวางตาต่อหน้าข้าแบบนั้น ไปเรียกแม่นางหยุนหลิงของเจ้าให้ออกมาด้วย ถ้านางพอใจข้า ข้าจะปล่อยพวกเจ้าทั้งหมดไป มิฉะนั้น ข้าจะทุบเรือนเจียอยู่ทิ้งวันนี้ ถ้าไม่มีใครกล้าออกมา ข้าจะบดขยี้หัวของเขาแล้วนะ
โปรดหยุดต่อสู้เถอะ ข้าขอร้องให้นายน้อยเมตตา ให้ข้าจัดการเอง นายน้อยหยาน คนเราควรใจกว้างบ้าง
โอ้ ดูเหมือนมีคนโผล่หัวออกมาแล้ว ดูเรียบร้อย ท่าทางของเขาเหมือนกับผู้หญิง อาณาจักรเจ้า มีดีแค่ผู้ชายท่าทางอ่อนแอนอย่างเจ้าหรอ
แล้วทุกคนในอาณาจักรเทียนฮง ปากเหม็นเหมือนเจ้าหรือเปล่า มันเหม็นไปหมดเลย
ไอเด็กเหลือขอ พยายามข่มผู้อื่นด้วยปากของเจ้าหรอ ระวังด้วย ปากของเจ้ากำลังจะทำให้มีปัญหา
พวกเขาเริ่มออกโรงแล้ว อะไรกัน ออร่าที่ทรงพลัง
ดูเหมือนลูกน้องของเจ้าก็ไม่เท่าไหร่
ดีมาก ทำได้ดีมาก เอาพวกมันไปตรึงไว้
อย่าได้ใจให้มาก ไอเด็กเหลือขอ
กลับมาที่เจ้า เจ้ากล้าทำตัวยโสโอหัง แม้แต่ในเมืองหลวงจักรวรรดิของอาณาจักรเจ้า เจ้าคิดหรือว่าจะไม่มีใครจัดการเจ้าได้
เจ้ารนหาที่ตายเองนะ หืม เขารู้สึกถึงมันได้ คิดว่าสามารถเอาชนะข้าได้หรอ เจ้าช่างอ่อนหัดยิ่งนัก อะไรกัน แสดงตัวออกมาซะ คนจากอาณาจักรเจ้า ยังมีเกียรติอยู่อีกหรอ ที่ลอบโจมตีผู้อื่นจากมุมมืด
ปฏิเสธที่จะยอมรับความพ่ายแพ้หลังจากพ่ายแพ้ และหาข้ออ้างแทน ช่างน่าไม่อาย ดูเหมือนว่า คนจากสามตระกูลชนชั้นสูงระดับต้นๆ ของอาณาจักรเทียนหง มีคนประเภทนี้เป็นจำนวนมาก
ใช่ เขาทำคุยโว และตอนนี้เขากลับปฏิเสธที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ ข้าขอขอบคุณนายน้อย ที่เข้ามาแทรกแซง และรักษาความอยุติธรรม หูหยันหัวจะไม่ลืมพระคุณ หากมีอะไรที่ข้าสามารถช่วยเหลือท่านได้ มาที่ตระกูลหูหยาน เพื่อตามหาข้าได้เลย ข้าจะตอบแทนกลับไปหลายๆเท่า ถ้ายังอยู่ต่อ ข้ารู้สึกอับอาย หูหยันหัวขออำลาไปก่อน
ดูเหมือนเขาจะทนไม่ได้ ที่เจ้าทำให้เขากลายเป็นแบบนั้น หยุนหนิง ทำไมคนที่เจ้านัดไว้ถึงยังไม่มาอีกล่ะ
ข้าก็ไม่รู้
ข้ากลัวจะเกิดเรื่องผิดปกติขึ้น เราก็รอเขามานานแล้ว ถ้าเขายังไม่มา เรารีบไปกันก่อนดีกว่า
โอเค เราไปกันเถอะ
นั่น แม่นางหยุดหลิง แม่นางหยุดหลิงมาแล้ว
ดูเหมือนนายน้อยหยานจะค่อนข้างไม่พอใจ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ